สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นร้อนแรงมากทำจุดสูงสุดที่ 2,069 ดอลลาร์ เป็นผลจากที่หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยประกาศคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย ตรงนี้ทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เมื่อคืนเพิ่มขึ้นถึง 3.9% อยู่ที่ 127 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นก็ส่งผลให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เพิ่มขึ้นด้วย ส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ ซึ่งเศรษฐกิจโลกบอบช้ำจากเรื่องโควิดแล้วนะคะมาเจอเรื่องราคาน้ำมัน ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ก็เลยทำให้ณตอนนี้นะคะเม็ดเงินลงทุนส่วนใหญ่ก็จะไหลเข้า ทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แล้วก็มีการเทขายในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้น ทางด้านกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ 4.6 ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืนเพิ่มขึ้นถึง 52 ดอลลาร์ ปิดที่ 2,049 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น ทะลุ 31,000 แล้วนะ ปิดที่ 31,100 บาท เพิ่มขึ้น 200 บาทค่ะ สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ แน่นอนเราคงต้องติดตามกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจรจา ที่ต้องบอกว่ารอบ 3 เสร็จสิ้นไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย จะมีการเจรจารอบ 4 ในวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันที่ 10 มีนาคม ติดตามนะคะว่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นหรือเปล่า สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัคร ของเดือนมกราคมตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะดีขึ้นเป็น 10.96 ล้านตำแหน่งนะคะ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้สำคัญมากมาย ตลาดคงให้ความสนใจกับเรื่อง สงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเป็นหลัก แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรนะหลังจากที่เมื่อคืนปรับตัวขึ้นร้อนแรง ก็ยังคงต้องติดตามข่าวแล้วก็สถานการณ์ของยูเครนแล้วก็รัสเซียอย่างใกล้ชิดอยู่ ทิศทางราคาทองคำยังมองว่าเป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะค่อนข้างชัดเจนทีเดียว แนวต้านให้ไว้นะคะก็คือ 2,070 ดอลลาร์แล้วก็ 2,075 ดอลลาร์ 2,075 ดอลลาร์เป็นจุดสูงสุดของราคาทองคำที่เคยทำไว้ตอนวิกฤตโควิดเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะก็คือตอนนั้น ช่วงสิงหาคม ปี 2563 เนี่ยราคาทองคำเคยแตะ 2,075 ดอลลาร์เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดนะคะที่ราคาทองคำวันนี้นะคะในช่วงนี้อาจจะทำไว้ แล้วก็อาจจะต้องระวังแรงเทขายออกมา ส่วนแนวรับนะคะอาจจะให้แบบ ย่อลงพอสมควรทีเดียว 2,010 ดอลลาร์แล้วก็แนวรับที่สำคัญก็คือ 2,000 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งนะคะให้แนวรับก็คือ 31,400 บาท 31,200 บาท แนวต้าน 32,300 บาท 32,500 บาท กลยุทธ์การลงทุนทำยังไงดีนะคะมีอยู่สถานการณ์ต้องบอกว่าอาจจะยังแบบยืดเยื้อต่อไป แต่ว่าก็คงต้องติดตามข่าวอย่างค่อนข้างจะใกล้ชิดนะคะ แนะนำว่ากลยุทธ์ก็คือถือต่อไปนะคะกลยุทธ์ Let Profit Run บางท่านอาจจะแบบอยากขายทำกำไรนะคะวันนี้อาจจะมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่น่าขายทำกำไรออกมานะคะก็ขายออกมาแล้วแต่ตัดสินใจว่าขายครึ่งหนึ่งหรือขาย1 ใน 3ก่อน แล้วก็ยังคงต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดอยู่ เข้าซื้อแนะนำนะคะว่าลักษณะคือเก็งกำไรจริงๆเนี่ยนะคะก็คงประมาณ 2,000 ดอลลาร์ จุดขายได้ขาดทุน 1,990 ดอลลาร์นะคะเพราะเรียนว่า เรื่องสถานการณ์ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมีความตึงเครียด ค่อนข้างจะมากอยู่ นะคะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าทางออกคืออะไรถ้าเกิดยังเห็น ทางออกได้นะคะราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวลงแต่ว่าถ้าเกิดยัง ไม่เห็นทางออกเลยเนี่ยทองคำก็ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น นะคะแล้วก็คือต้องบอกว่าธนาคารกลางรัสเซีย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเริ่มกลับมาซื้อทองคำนะคะหลังจากที่โดนมาตรการคว่ำบาตร จากนานาชาติเข้ามานะคะหยุดซื้อมา2ปีนะคะธนาคารกลางรัสเซียกลับมาซื้อทองคำ สำหรับทิศทางเงินบาทนะคะเมื่อวานก็ยังอ่อนค่าลง17สตางค์นะคะแล้วก็อยู่ที่ 33.20 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ สัปดาห์นี้อ่อนค่าลง55สตางค์นะคะแล้วก็มีผลกับราคาทองแท่งในประเทศเนี่ย450 บาทนะคะอันนี้เฉพาะเรื่องเงินบาทอย่างเดียวเลย เงินบาทอ่อนค่าลงมากที่สุดในรอบ1เดือนนะคะทะลุ33 บาทลงมาแล้วก็ยังเป็นการอ่อนค่าตามทิศทางภูมิภาคแล้วก็สถานการณ์ของตัวรัสเซียยูเครนที่รุนแรงมากขึ้น เงินบาททิศทางยังอ่อนค่าลงได้ต่อ ให้แนวรับก็คือ 32.75 แล้วก็แนวต้าน 33.45 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ